สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้จะพาพี่น้องทุกท่านมาชม <laughs> มาชมอีหยังวะติอันยาแนวกระเบื้องพี่น้องอาจสิมีแนวมาเว้าสู่กันฟังเนาะมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็ฟังคือเก่าเด้อพี่น้องค่ะพอดีมาฮอลิเดย์นะพ่อใหญ่พามาฮอลิเดย์ก็บ่แม่นว่ามาฮอลิเดย์สิได้ตื่นขึ้นมากินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนบ่แม่นเด้บ่แม่นเด้ชีวิตเมียฝรั่งก็บ่แม่นว่า มันก็มีมุมลำบากแน่มีมุมสบายแน่ปนปนกันไปสลับกันไปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยากสิมาแชร์น่ะนะอัน พอดีอัน คือ เอ้ย ชีวิตเมียฝรั่งเนาะแม่นบ่พี่น้องคะมาฮอลิเดย์ก็บ่แม่นว่าสิมาสบายมามานั่งดื่มค็อกเทลมากินอาหารไปเที่ยวทะเลย่างใส่ชุดสวยๆบ่แม่นเด้อพี่น้องคะมาเฮ็ดอีหยังว่าติมาดูแลบ้านน่ะนะพี่น้องคะพอดีอัน บ้านที่อยู่สเปน โดนๆเที่ยจั่งสิมีคนมาเนาะพี่น้อง บัดตานี้เป็นหยังว่าติเฮามาโดนๆเที่ยเฮามาเฮาก็ต้องมาเฮ็ดความสะอาดเฮาก็ต้องมาเบิ่งว่าหม้องใดมันพังหม้องใดมันเสียเฮาก็ต้องมาซ่อมแซมน่ะเนาะ จ้างคนก็จ้างได้เด้จ้างได้เด้พี่น้องแต่ว่าความงกของพ่อใหญ่นั่นบ่แม่นว่าความงกหรอกนะคือเพิ่นว่าอีหยังที่เฮาเฮ็ดเองได้ เฮาก็เฮ็ดไปก่อนถ้ามันบ่เหลือบากว่าแรงเฮาก็เฮ็ดไปก่อนเฮาบ่ต้องไปจ้างให้มันเสียเงินว่าติอย่างเช่น <laughs> อย่างเช่นอิหยังว่าติ อย่างเช่น ปูกระเบื้องเด้อพี่น้องมาติดกระเบื้อง ติดกระเบื้องสระว่ายน้ำโอ้ย พอดีสระว่ายน้ำ อันปล่อยปล่อยทิ้งร้างมาห้าหกปีเนาะบ่ได้เปิดน้ำใส่เนาะกระเบื้องมันก็หลุดบัดตานี้พี่น้อง กระเบื้องมันหลุดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้คันเฮาจ้างคนเด้อพี่น้องคันเฮาจ้างคนน่ะ มื้อสองมื้อนี่ปานนี้ ได้เปิดน้ำลงแล้วเด็กน้อยได้เล่นแล้ว แต่เป็นความความอีหยังว่าติความปราณีตของพ่อใหญ่ ทั้งเป็นความงกนำนั่นล่ะก็สิเว้าเว้าไปแบบว่าให้มันแล้วซะเป็นความงกของพ่อใหญ่น่ะบ่อยากเสียบ่อยากเสียเงินอีหยังที่เฮาเฮ็ดได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยโชว์ลูกเพิ่นเลยแบบตอนนี้อีหยังที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดเองเฮาเฮ็ดเองก่อนให้มันให้มันสุดความสามารถของเฮาก่อนเฮาถึงจะไป เฮาถึงจะไปขอความช่วยเหลือ หรือว่าเฮาเขาจะไปจ้างคนมาเฮ็ดบัดตานี้เพิ่นพาลูกเพิ่นอัน ยากระเบื้องอะนะพี่น้องอันเพิ่นต่อเขาเอิ้นว่าอิหยังเพิ่นติดกระเบื้องเนาะเพิ่นติดกระเบื้องแล้วบัดตานี้กระเบื้องที่มันหลุดเด้อพี่น้อง มันสิ้นหน่อยๆนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง นี้พี่น้องจะให้เบิ่งกระเบื้อง ประมาณซ้ำเหรียญห้าบาทนี่แหละพี่น้อง ติดไป เด้งต้องมาติดกระเบื้องหมองไหนที่มันหลุดนี่ติดไปทีละอันทีละอันจนว่ามันสิแล้ว อันเมียนี่ก็อาปากซอบอคือกันล่ะบ่ฮู้สิใส่คำใด คันจ้างคนปานนี้มันแล้วแล้วแม่นบ่ สองสามมื้อมันแล้วแล้วอันนี้เฮ็ดมาประมาณอาทิตย์หนึงแล้วพี่น้องยังบ่ทันได้ครึ่งอยู่เฮ็ดไปเทิงอากาศบ่ค่อยดี บางมื้อก็ฝนตก ต้องทาให้ต้องทาให้แดดออกได้จังค่อยเฮ็ดได้เพราะเฮายาพอเฮาอันเขาเอิ้นว่าหยังเฮาปูกระเบื้องเฮาติดกระเบื้องเนาะคันคันมันฝนตกมันก็สิบ่ติดเนาะบัดตานี้มื้อนี้ มื้อมื้อคืนน่ะฝนตกอยู่เด้อพี่น้องมื้อคืนฝนตกบัดตานี้อากาศมันจะดียามมื้อเช้าลูกชายน่ะขยันอีหยังบุลูกชายลูกชายน้อยเพิ่นน่ะเพิ่นมาเพิ่นมายากระเบื้อง ยากระเบื้องที่เฮาต่อกันไปตั้งแต่มื้อวานน่ะเนาะเพิ่นมายาเพิ่นอยากให้เพิ่นอยากให้สระว่ายน้ำเสร็จเร็วๆอะนะเพิ่นก็เพิ่นก็เบิดคำเว้าที่จะอ่าที่จะคุยกับพ่อเพิ่นแล้วเพิ่นก็ฟ้าวมาเฮ็ดเองเลยจ้ะ อัน นี่แหละค่ะชีวิตเมียฝรั่งมาว่ามา holiday บ่แม่นว่ามีแต่ชื่อว่ามา holiday ซื่อๆแต่บ่แม่นเด้ออีหยังบ่แม่นอีหยังเด้อพี่น้อง มาซอยพ่อใหญ่ซ่อมซ่อมแซมบ้านน่ะนะหม้องใดอันหม้องใดที่มันผุมันพังหม้องใดที่เฮาเฮ็ดได้ พ่อใหญ่เพิ่นก็บอกว่าให้เฮาเฮ็ดไปเองก่อน เฮาเฮ็ดจนว่าสุดความสามารถเฮาพุ่นล่ะ ก่อนเฮาถึงจะไปจ้างคนน่ะนะพี่น้องค่ะบัดนี้ก็โอ้ยม่วนเลยค่ะ พี่น้องเลยค่ะม่วนค่ะเทิงพ่อใหญ่เทิงเด็กน้อยก็พากันยากระเบื้อง ตอนนี้อันติดติดกระเบื้องได้ครึ่งหนึงอะเนาะเหลือแต่ว่ายาแนวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิแพนให้พี่น้องเบิ่งเด้อทางหลังนี่สิเป็นนั่น เขาเอิ้นว่าอีหยังสิเป็นสระว่ายน้ำใหญ่เนาะ ตอนนี้ติดกระเบื้องเสร็จแล้วเหลือแต่อ่าเดอะเหาะทับเขามันสิเอิ้นว่าอ่าสกุชชี่บ่สกุชชี่บัสเนาะอัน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 หน่อยๆเนาะสกุชชี่บัส อันนั้นน่ะกระเบื้องหลุดออกมาเบิดเลยพี่น้องเกือบเบิดหลุดออกมาเต็มเลยอันนั้นบ่ฮู้ว่า สงสัยคือสิบ่แล้วดอก holiday นี่คือสิยังคือสิยังติดบ่ทันได้เสร็จดอกพี่น้องพุ่นล่ะคือสิกลับมาอีก holiday หนึ่งพุ่นล่ะพี่น้องจังค่อยสิมาติดอีกเด็กน้อยเด็กน้อยคือสิบ่ได้ว่ายน้ำดอกค่ะ holiday นี่พุ่นล่ะ holiday หน้าเฮากลับมาอีกเฮาก็ต้องมาเฮ็ดให้มันเสร็จก่อนเฮาที่จะมาเปิดน้ำลงสระนั่นนะ เป็นอันมื้อนี้นี่ล่ะอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า อีหยังล่ะอีหยังที่เฮาเฮ็ดเองได้ เฮาอย่าเพิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะพ่อใหญ่เพิ่นว่า เฮาเฮ็ดเองจนว่าสุดความสามารถของเฮานี่นี่สิเป็นอีโก้หนึ่งของอ่า ของพ่อใหญ่เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าอีหยังเด้เพิ่นสิเป็นแบบว่า เป็นคนบอกยากๆนะคันเฮาจ้างคนปานนี้มันก็แล้วแล้วมันก็เสียบ่ค่อยหลายปานใดดอกแต่ว่าพ่อใหญ่เนี่ยเพิ่นบ่อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเองได้เพิ่นสิพาลูกเพิ่นเฮ็ดโอ้ยบัดตานี้เด้อพี่น้องม่วนกันม่วนกุ๊บเลยล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิแพนให้เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ แม่กับลูกก็ช่วยกันทำค่ะก่อนที่เราจะออกไปกินข้าวนะคะพี่น้องค่ะ What you want me to do?
Scrape it um on the wall so
ทำเองทุกอย่างนะคะ เมียฝรั่งทำเองทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบนะคะ พี่น้องค่ะ อะไรเล็กๆน้อยๆที่ประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะ พี่น้องค่ะ ประหยัดช่วยพ่อใหญ่ค่ะ ถ้าเราไปจ้างคนอื่นเราก็ต้องเสีย อย่างต่ำก็ร้อยสองร้อยใช่ไหมคะ แต่นี่เราก็ทำกันเองในครอบครัวนะคะ พี่น้องค่ะ ประหยัดได้เราก็ประหยัดค่ะ ยาแนวหมดแล้ว เดี๋ยวจะให้ลูกไปผสมใหม่นะคะ พี่น้องค่ะ พอดีลูกชาย ดูจากดูจากคุณพ่อทำแล้วก็ไปผสมเองเลยค่ะ ลูกชาย